เมื่อหาปลามาได้ เจ้าเงาะและรจนาก็รีบรุดเข้าเฝ้าท้าวสามนในทันที
ช้าก่อนเข้าไม่ได้นะ
พวกเจ้าถอยไปนะข้าจะไปเข้าเฝ้าเสด็จพ่อของข้าถอยไป
โอ้ย
พี่เงาะ หาปลามาได้เพียงแค่นี้เองเพคะเสด็จพ่อ คงไม่อาจเทียบได้กับเหล่าหกเขยของพวกพี่ๆหรอกเพคะไหนเพคะเขยของพวกพี่ๆหามาได้กี่ตัว เสด็จพ่อให้หาปลามาคนละร้อยไม่ใช่เหรอเพคะทำไมได้กันแค่นี้เอง แล้วจมูกของพวกพี่ๆเป็นอะไรไปกันหมดแล้วเพคะ
ตายตายดูรจนามันพูดเขาสิเจ็บใจนะ
แหม ถึงจมูกจะแหว่งแต่ก็ยังหล่อกว่าคู่ของน้องรจนาดำปื้ดปือดูหน้าตาอัปลักษณ์ดูไม่ได้เลย
ถึงไอ้จมูกจะแหว่งแต่ไอ้ก็ยังเท่ระเบิดเป็นแฟชั่นแบบใหม่กำลังฮิตติดอันดับเห็นไหม
แหมไอ้เรื่องหาปลามาได้มากหน่อยแค่นี้ทำไปหน้าบางไปไล่
ดีมากน้อง
โถ่เอ้ย
คู่ของพวกเราเนี่ยเป็นเชื้อกษัตริย์คติยาไม่เคยหาปลามาก่อนแล้วจะให้เก่งเหมือนพวกเบาไพร่อย่างไอ้เงาะได้ยังไงเล่า
Daddy ก็ทำ hole in one ให้ดูดีกว่าอย่าไปสนใจปลาเลยนะ Daddy
ทีนี้เรื่องจับปลาจีบจอยมากดูเพชรนี่ดีกว่าแพงกว่าปูปลาหลายเท่านักเห็นไหม
<laughs> ปูปลาแค่นี้หาอะไรมีความสำคัญอะไรไหมหลังสุภาษิตของโกเล้งกล่าวไว้ว่าปูปลาเป็นของนอกกายกระบี่นางไซอยู่ที่ใจนางเอง
โอ้โหอีนี่คมชัดเลย
แม่เยี่ยมมากวาจาของเจ้าเนี่ยคมดุจกระบี่ที่ชักออกจากฝักถูกใจพ่อตาจริงๆคิดได้ยังไงเนี่ย
แต่เอ๊ะเสด็จพ่อเพคะทรงสัญญาเอาไว้ไม่ใช่เหรอเพคะว่าถ้าใครหาปลาไม่ครบ100ตัวจะถูกตัดหัว
คือแบบ
สเล็กเนี่ยไว้ชีวิตหัวรวยว่าไม่สมควรตายถ้าหัวตายโกเล้งอีกจะไม่มีตัวละครแข็งนะ
ตัวตายไอหมายว่าแต่ไอเกรงว่าพระธิดาของ Daddy จะเป็นไม้ไว้ชีวิตของเราด้วยเถอะ
บอกฉันยังไม่อยากเป็นแม่ไม้ได้โปรดเถอะเพคะฉันรับไม่ได้หาใหม่ไม่ได้ ได้โปรดเถอะ
จะทำยังไงดีแล้วเนี่ย ขี้โกง
ไหนว่ามันเป็น
ไม่ได้นะเพคะเสด็จพ่อจะทรงผิดสัญญาไม่ได้นะเพคะไม่ได้นะเพคะผมจะไม่ยอม
นั่นน่ะสิจะทำยังไงดี นั่นก็ลูกนี่ก็ลูกเขย
ลูกรจนาจ๊ะ
เพคะเสด็จแม่
แม่ว่าเราเป็นพี่น้องคลานตามกันมาอย่าให้ถึงกับมีเรื่องประหัตประหารกันเลยนะลูกครั้งนี้เห็นกับแม่สักครั้งเถอะนะจ๊ะแม่ขอร้องเลยลูก
ก็ได้เพคะเสด็จแม่ คราวนี้รจนาจะยกโทษให้ก็ได้
ชีวิตนะหน้าตาแต่ละคนดูไม่ได้เลย
นี่ดีนะที่เสด็จแม่ทรงห้ามไว้ไม่งั้นพวกหกเขยเจอดีแน่ๆเลย
ใช่แล้วน้องรจนาพวกนั้นน่ะหน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยตอนน้องรจนาทูลเสด็จพ่อว่าให้รักษาสัญญาน่ะ
เสด็จพ่อน่ะไม่คิดจะประหารพวกหกเขยจริงๆหรอกคงแค่จะหาทางกลั่นแกล้งพี่ง้อเท่านั้น
ยอมไม่ได้นะพระสังแม้จะยอมให้พวกนี้ผิดสัญญาพวกคุณแม่ขอร้องไม่ได้หรอกนะ
ไม่ต้องห่วงหรอกสงกาป่านนี้เจ้าหกเขยนั่นน่ะคงได้รับการสั่งสอนแล้ว
ฉันไม่น่าเลือกแกมาเป็นคู่เลยเจ็บใจที่สุดอะเสด็จพ่อเนี่ยโกรธมากรู้ไหมไม่ได้เรื่องอย่างเงี้ยเมื่อไหร่เสด็จพ่อถึงจะให้ขึ้นครองราชย์ล่ะ
ทำตัวแบบนี้ฉันก็หมดสิทธิ์เป็นราชินีพอดีกันนะสิ
ผิดไปแล้ว
ถ้าคราวหน้าพลาดอีกฉันไม่ยกโทษให้แน่ไม่ต้องอึดจัด
แต่ว่าคราวนี้จะปล่อยไว้อย่างนี้เหรอมันต้องทำอะไรบ้างนะ
ต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาของการกำจัดจุดอ่อน รู้ไหมพวกคุณเป็นจุดอ่อนของทีม
คิดแล้วมันแค้นต้องหาทางแก้แค้นคราวนี้ให้มันหาอะไรดีนะให้มันยากขึ้นอีกปลาตัวเล็กๆมันก็หาได้จะนึกออกแล้ว เฮ้ยนี่เสนาอำมาตย์ไปมุดหัวอยู่ที่ไหน
อยู่เสนอหน้าอยู่ที่นี่แล้วพะยะค่ะ
ไปจัดการตามที่ข้าคิดเดี๋ยวนี้เลย
พระองค์คิดอะไรแล้วท่านอำมาตย์ฮะ
พระองค์คงจะคิดว่าข้าคิดเหมือนพระองค์ตกลงว่าพระองค์คิดอะไร
ยังจะมาย้อนข้าอีกข้าบอกให้ไปก็ไปสิโง่อยู่ได้
ให้ไปไหนแล้วพระเจ้าข้าพระองค์
พวกเจ้าไปที่กระท่อมปลายนาไปบอกเจ้างอว่าต้องการเนื้อสมันละมั่งกวางทรายมันจะต้องหาให้ได้ในวันพรุ่งนี้ถ้าไม่ได้ตายเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วพะยะค่ะ โอ้ย ให้เดาความคิด
เจ้าเงาะเอ๋ยคราวนี้แกเสร็จข้าแน่แกไม่รอดหรอก
คราวนี้เจ้าเงาะจะหาเนื้อมาได้หรือไม่ต้องคอยชมสังทองในตอนหน้านะครับ